สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิงบรรยากาศ ของการลงปลานะครับพี่น้องครับ ลงปลานะครับพิกัดนะครับพี่น้อง อยู่บ้านโนนธาตุตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรโอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้พี่น้องได้แล้วเพิ่นได้แล้ววังหันตัวบักไงเลยปลาตองนะครับพี่น้องครับ ได้แล้วปลาตอง เอาละบานี่นี่โอ้ปลาตองนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ อ๋อสะดุ้งเขาแล้วครับพี่น้องครับสะดุ้งได้แล้ว
มาต้องมามองมองเฮ้ยไป โอ้ยตามเส้นบ่นะ ปลาขาวกับบ่เห็นปลาสอยกับบ่ผ่าน
โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ได้ครับพี่น้องได้แล้วได้แล้ว เบิ่งครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ โอ้ใกล้ๆเขาสะดุ้งแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ปลาตองกายเขาสะดุ้งแล้ว นี่ โอ้สะดุ้งถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องนี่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  โอ้โหสะดุ้งได้แล้วครับพี่น้องครับ ปลาตองครับพี่น้องครับปลาตอง นี่ละปลาตองใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับ ปลาตองตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง
ห่วยเอาตัวใหญ่ซะ แล้วเอายากปานนั้น
ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่โอ้ถือดีครับพี่น้องทั้งนี้โอ้นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง ดินน้องแดงน้องแดงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ได้อีกแล้ว ปลาตองปลาตองพี่น้อง เอาเพิ่นได้ปลายังล่ะพี่น้องนะ นั่นเพิ่นได้แล้วครับ ตอนนี้ โอ้ปลากระโดดดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง
เอาตัวน้อยละเจ้า มันเป็นความสามารถ เสียนปลา บ่มัน
โอ้ปลายังเนาะเต้นดงเดงดงเดงอยู่พุ่นแม่เพิ่นได้พุ่น พุ่น เต้นดงเดงดงเดงเลย
ยังไงนี่ก็ไปลูกตัวเหี้ยค่ะ 2 เมตรกว่า3 เมตรอยู่ กระดูกก็กลางๆติดปลาหน่อยดีค่ะคุณน่ะ เทื่อละกิโลก็เอาละ ติดมา เป็นยังบ้านแหอ้อยมาเลย
ตัวใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับปลาตอง เอาใส่ยกขึ้นนี่ผมเบิ่งในดูครับได้อยู่ในหันในปอมเจ้านั่นนะโอ้ เริ่มแล้วพี่น้องครับเริ่มแล้วเริ่มแน่แล้วครับพี่น้องครับ นี่โอ้ ได้ปลาตองตัวใหญ่ตัวละ บรรยากาศของการลงปลานะครับพี่น้องครับอยู่ บ้านโนนธาตุตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆคึกคักเลยนะครับพี่น้องครับ
ก็หว่านแหมันโดดไม้
เดี๋ยวมันก็เป็นของเราดอกมาจุ่มเลย